สวัสดีค่ะ พบกับรายการฟิลลิปพิชิตการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ประจำสัปดาห์วันที่ 7-11 พฤศจิกายน 2554 นะคะ SET Index ของเรา มองว่าตอนนี้ยังคงถูกล้อมกรอบไปด้วยปัจจัยแวดล้อมที่เป็นปัจจัยลบเดิมๆนะคะ ก็ค่อนข้างจะเป็นปัจจัยลบเรื้อรังนะคะ แล้วก็คงต้องติดตามกันต่อไป อีกสักระยะหนึ่งนะคะ ซึ่งความไม่แน่นอนที่มีอยู่ของปัจจัยที่แวดล้อมตลาดหุ้นเนี่ยก็จะทำให้เกิดความผันผวนในตลาดค่อนข้างมากนะคะ ในระหว่างนี้เนี่ยการเก็งกำไรต่างๆของท่านนักลงทุนก็อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังที่เพิ่มเติมขึ้นนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ให้น้ำหนักกับปัจจัยอยู่2ประเด็นนะคะที่สำคัญประเด็นแรกเลยก็คือเรื่องของ ปัจจัยจากภายนอกนะคะคือเรื่องของการแก้ไขหนี้สินของทางด้านยุโรปนะคะส่วนปัจจัยภายในของเราเองก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมที่คืบเข้ามาในส่วนของกรุงเทพชั้นในมากขึ้นนะคะอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดนะคะในส่วนของปัจจัยภายนอกก่อนก็คือเรื่องของการแก้ไขหนี้ของทางด้านยุโรปเนี่ยตอนนี้ทุกคนก็จะพุ่งเป้าไปที่การแก้ไขปัญหาหนี้ของกรีซนะคะซึ่งถึงแม้ว่าตลาดจะมีความผ่อนคลายลงในระดับหนึ่งหลังจากที่เรื่องของการทำประชามตินี่ดูเหมือนว่าอาจจะมีการยกเลิกแผนดังกล่าวไปนะคะตลาดก็ดูเหมือนจะสบายใจขึ้นในระดับหนึ่งอย่างไรก็ตามเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเรื่องของการถูกหยิบยกเรื่องของการทำประชามติขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ยกเลิกไปในที่สุดเนี่ยอาจจะเป็นตัวปัจจัยหนึ่งที่เข้ามาสะท้อนภาพความไม่มีเอกภาพของรัฐบาลของกรีซนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยมองว่า น่าจะเป็นความเสี่ยงหรือว่าเป็นอุปสรรคต่อการแก้ไขปัญหาหนี้สินของกรีซในระยะต่อไปนะคะซึ่ง ก็คิดว่าน่าจะยังคงภาพในเชิงนกาทีฟต่อนะคะแล้วก็คงต้องการการจับตา ดูความคืบหน้าต่อไปอย่างใกล้ชิดนะคะส่วนสถานการณ์น้ำของบ้านเราเองเนี่ยผลกระทบย่อมมีแน่นอนเพราะว่าน้ำกำลังคืบหน้าเข้ามาใกล้เข้ามาในส่วนของกรุงเทพชั้นในมากขึ้นนะคะถ้ามีการไหลเข้ามาในกรุงเทพชั้นในจนถึง กับต้องมีการหยุดการดำเนินธุรกิจ ไปอีกในส่วนของกรุงเทพชั้นในเนี่ยผลกระทบย่อมจะขยายวงกว้างมากขึ้นนะคะนอกเหนือไปจากนี้แล้วเนี่ย ปริมาณน้ำที่ไหลลงสู่กรุงเทพในฝั่งตะวันออกเองก็ ยังคงเป็นที่จับตาแล้วก็ต้องเฝ้าระวังนะคะสำหรับในส่วนที่จะพาดผ่านไปในส่วนของนิคมอุตสาหกรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นที่บางชันหรือว่าที่ลาดกระบังก็ตามนะคะก็ยังคงอยู่ในความเสี่ยงอยู่เพราะฉะนั้นต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดนะคะอย่างไรก็ตามในภาวะที่ เรื่องของสถานการณ์น้ำดูค่อนข้างเป็นเชิง negative นะคะก็อาจจะมีในส่วนของความเป็น positive ขึ้นมาบ้างเล็กน้อยนะคะหลังจากที่ ระดับน้ำที่อยุธยาเนี่ยเริ่มที่จะปรับตัวลดลงนะคะตรงนี้เองเนี่ยทำให้ทางรัฐบาลเนี่ยเริ่มที่จะมีการ จัดตั้งตัวคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อฟื้นฟูตัวนิคมอุตสาหกรรมต่างๆที่ได้รับผลกระทบไปนะคะทั้งในส่วนของจังหวัดอยุธยาแล้วก็ที่ปทุมธานีนะคะโดยมีการจัด คณะทำงานขึ้นมาทั้งหมด 8 ชุดนะคะก็คือจะกอบกู้นิคมอุตสาหกรรมทั้ง 7 แห่งที่ได้รับผลกระทบไปแล้ว ในส่วนก่อนหน้านี้นะคะแล้วอีก 1 ชุดเนี่ยก็จะดูแลตัว กลุ่ม SME ที่อยู่ในพื้นที่รอบนอกของนิคมอุตสาหกรรมด้วยนะคะ ซึ่ง ตัว เป้าหมายของการทำของคณะกรรมการเนี่ยในการกอบกู้ตัวนิคมอุตสาหกรรมเนี่ย ในแต่ละชุดเนี่ยก็มีเป้าหมายว่าจะมีการกอบกู้ตัวนิคมอุตสาหกรรมให้ได้ภายใน 45 วันนะคะโดยที่จะมีการเริ่มต้นที่จะนำเครื่องเข้าไปสูบน้ำในแต่ละนิคมเนี่ยตั้งแต่ประมาณวันที่ 10 พฤศจิกายนนะคะแล้วก็ คาดว่าน่าจะทำให้มีการเริ่มกลับมาผลิตของอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยได้ตั้งแต่ช่วงกลางเดือนธันวาคมเป็นต้นไปนะคะซึ่งตรงนี้ก็อาจจะเป็น factor หนึ่งที่จะมีอิทธิพลต่อการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทยของเราในสัปดาห์หน้านะคะซึ่งเราก็มองว่าความผันผวนน่าจะยังคงมีอยู่นะคะเรามองกรอบแนวรับเนี่ยอยู่แถวๆประมาณ 950 ถึง 930 จุดนะคะในส่วนของแนวต้านน่าจะไปติดประมาณ 1,000 จุดก่อนหรือว่าถ้าขยับ ขึ้นไปเหนือ 1,000 จุดได้ก็อาจจะติดอยู่ที่ 1,020 จุดนะคะเพราะฉะนั้นนักลงทุนในช่วงนี้ที่จะเข้ามาเก็งกำไรหุ้นเนี่ยคงต้องจับตาดูโมเมนตัมของตลาดให้ดีนะคะแล้วก็ความเปลี่ยนแปลงของปัจจัยต่างๆที่เข้ามาในระหว่างทางจะทำให้ตลาดมีความผันผวนนะคะนักลงทุนก็คงต้องเก็งกำไรบนความระมัดระวังเพิ่มเติมขึ้นอาจจะจำกัดพอร์ตให้อยู่ในปริมาณที่น้อยก่อนแล้วก็รอ confirm เรื่องของความเปลี่ยนแปลงของปัจจัยแล้วค่อยเพิ่มพอร์ตก็ได้ถ้า factor เปลี่ยนแปลงไปในทางเชิงบวกมากขึ้นหรือว่าพร้อมที่จะปรับลดพอร์ตเมื่อ factor มีการเปลี่ยนแปลงไปในเชิงลบมากขึ้นนะคะซึ่งตรงนี้เองเราก็จำกัดพอร์ตในเบื้องต้นไว้เพียงแค่ 25 หรืออย่างมากไม่เกิน 50% นะคะการเลือกเก็งกำไรหุ้นเนี่ยคงต้องเน้นเลือกหุ้นรายตัวให้มากขึ้นนะคะ ในสัปดาห์หน้านี้ทางฟิลิปของเราเองเนี่ยมีการคัดเลือกหุ้นที่มองว่าน่าสนใจในการซื้อเก็งกำไรหรือบางตัวแนะนำซื้อ ในเชิงของการทยอยสะสมเนี่ยเข้ามาทั้งหมด 4 ตัวนะคะตัวแรกเลยที่เราแนะนำเข้ามาคือตัว Better World Green นะคะตัวนี้เนี่ยเป็นหุ้นที่เราแนะนำมาในช่วงก่อนหน้านี้แล้วพอสมควรนะคะตอนนี้ราคาเริ่มที่จะขยับเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะเริ่มที่จะเข้าใกล้ราคาพื้นฐานที่เรามองไว้ประมาณบาท60แล้วเพราะฉะนั้นการเข้าซื้อเก็งกำไรอาจจะรอในจังหวะของการอ่อนตัวลงแล้วค่อยรับนะคะ เรื่องของธีมที่เข้าไปผลักดันตัวราคาหุ้น Better World Green เนี่ยก็คงจะมาจาก 2-3 ส่วนหลักๆนะคะส่วนแรกเลยก็คือเรื่องของการคาดการณ์ผลประกอบการนะคะในไตรมาสที่ 3 ซึ่งคาดว่าจะมีกำไรเติบโตค่อนข้างที่จะดีมากนะคะเรานักวิเคราะห์ของเราเนี่ยคาดการณ์การเติบโตในระดับ year on year ประมาณ 162% แล้วก็ในส่วนของ quarter on quarter เนี่ยประมาณ 55% ทีเดียวนะคะก็น่าจะรายงานผลประกอบการในไตรมาส 3 ที่ค่อนข้างที่จะน่าประทับใจนะคะอีกส่วนหนึ่งก็คือการที่บริษัทย่อยของบริษัทนะคะคือตัว AKP นะคะหรือตัวอัคนีปราการเนี่ยกำลังจะเข้ามาเทรด IPO ในตลาด MAI นะคะซึ่งตรงนี้เองตัว Better World Green ในฐานะบริษัทแม่เนี่ยก็จะมีได้รับการจัดสรรหุ้นเข้ามาด้วยนะคะตัวAKP เนี่ยจะเข้าจะ IPO หุ้นประมาณ 84 ล้านหุ้นนะคะ ในส่วนนี้เนี่ยก็จะมีการจัดสรรให้กับตัว Better World Green เนี่ยประมาณ 21 ล้านหุ้นนะคะก็อาจจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เข้ามาพุชตัวราคาหุ้นอยู่ในช่วงนี้นะคะแล้วก็ประเด็นสุดท้ายก็คือเป็นเรื่องของประโยชน์ที่จะได้รับจากภาวะน้ำลดเพราะว่าเรื่องของขยะอุตสาหกรรมเนี่ยก็คงจะมีมากการเข้าไปเริ่มกอบกู้ตัวนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยก็น่าจะทำให้ตัว Better World Green เนี่ยได้ประโยชน์จาก กิจกรรมการกำจัดขยะนะคะซึ่งก็เลยผลักดันราคาหุ้นให้ขยับขึ้นไปอย่างที่เรียนนะคะว่าราคาพื้นฐานเรามองว่าบาทไว้ที่ 1.60 บาทนะคะราคาขยับขึ้นมามากแล้วพอสมควรการเก็งกำไรอาจจะต้องใช้ความระมัดระวังรอการอ่อนตัวลงมาแล้วค่อยเป็นจังหวะในการเข้าไปซื้อเก็งกำไรนะคะตัวที่2ที่เราแนะนำนะคะก็คือตัวโรงพยาบาลกรุงเทพนะคะหรือว่าตัว BGH ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราแนะนำมาโดยตลอดนะคะเรามอง เรื่องของคาดการณ์ผลประกอบการไตรมาสที่3ที่เป็น High Season ของตัว กลุ่มโรงพยาบาลนะคะก็ จะผลักดันตัวการเติบโตของผลกำไรเนี่ยให้ปรับขึ้นไปได้ค่อนข้างน่าประทับใจนะคะโดยตัว BGH เนี่ยเราคาดการณ์การเติบโตของผลกำไร ประมาณ 47% ในระดับ year on year แล้วก็ 19% ในระดับ Q on Q นะคะอีกแง่หนึ่งก็คือการมองตัวกลุ่มการแพทย์เนี่ยเป็นกลุ่มที่ค่อนข้าง defensive นะคะ ต่อในแง่ของภาวะน้ำท่วมคือได้รับผลกระทบบ้างแต่ว่าไม่มากนะคะน่าจะยังคงน้อยกว่ากลุ่มอื่นๆนะคะในแง่ของไตรมาสที่4เองอาจจะอ่อนตัวลงบ้างนะคะจากเรื่องของ หลังจากที่ไตรมาส3เป็นช่วง high season ได้ผ่านพ้นไปแล้วนะคะแต่ว่าเรามองการ ควบรวมตัวกิจการของตัวโรงพยาบาลเปาโลแล้วก็โรงพยาบาลพญาไทเนี่ยยังคงเป็นตัวผลักดันผลกำไรของ BGH ให้เติบโตได้ในระดับที่ค่อนข้างดีนะคะเรามองราคาพื้นฐานที่ 70.50 บาท 78.50 บาทนะคะก็แนะนำเข้ามาซื้อเก็งกำไรอีกตัวหนึ่งนะคะตัวที่3นะคะแนะนำเข้ามาคือตัว Sinothai Engineering นะคะอยู่ในกลุ่ม Contractor นะคะตัวนี้ต้องยอมรับว่าในช่วงนี้เนี่ยอาจจะอยู่ในภาวะที่ไม่ดีมากนักเพราะว่าการกิจกรรมการก่อสร้างต่างๆได้รับผลกระทบจากภาวะน้ำท่วมนะคะก็จะมีการหยุดกิจกรรมดังกล่าวไปนะคะแต่ว่าในส่วนถ้าหันกลับไปมองในส่วนของ backlog ของตัวบริษัทเองแล้วถือว่าเก็บสะสมไว้ได้ค่อนข้างดีนะคะตอนนี้มีอยู่ในระดับประมาณ 55,000 ล้านบาทนะคะก็ มองว่าเรื่องของผลรายได้ในปี 54-55 เนี่ยก็ยังมองว่าน่าจะเติบโตได้ในระดับที่ค่อนข้างดีนะคะ ความกังวลใจที่มีต่อเรื่องของการปรับขึ้นค่าแรงเนี่ยอาจจะยังคงค้างคาอยู่ในใจอยู่บ้างนะคะแต่ว่าเราก็ยังมองว่าเมื่อเผชิญกับภาวะน้ำท่วมวิกฤตเรื่องของเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องภาวะน้ำเนี่ยแล้วก็รวมไปถึงวิกฤตเศรษฐกิจโลกเนี่ยรัฐบาลน่าจะมีการออกตัวมาตรการในการช่วยเหลือนะคะถ้าจำเป็นจะต้องมีการปรับเพิ่มขึ้นค่าแรงนะคะก็น่าจะมีมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการเข้ามาชดเชยด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็คงต้องรอจับตาดูรายละเอียดต่อไปนะคะในส่วนของ positive factor ของตัว STEC เนี่ยเราก็ยังมองว่าภายหลังภาวะน้ำลดมาแล้วเนี่ยกิจกรรมการก่อสร้างเพื่อที่จะบูรณะซ่อมแซมต่างๆเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นนะคะก็น่าจะได้ประโยชน์จากกลุ่มผู้รับเหมาด้วยนะคะตรงนี้เองเรามองราคาพื้นฐานของตัว STEC ที่ 14 บาทนะคะก็แนะนำให้ซื้อเก็งกำไรนะคะตัวสุดท้ายเนี่ยอยู่ในกลุ่มแบงก์เป็นตัวแทนแบงก์แล้วก็เป็น top pick ที่เราชอบที่สุดก็คือตัว K-Bank นะคะอาจจะเลือกเข้ามาในลักษณะของการทยอยสะสมนะคะเพราะว่าเป็นหุ้นพื้นฐานดีที่เรามองแนวโน้มค่อนข้างที่จะดีนะคะผลกระทบในระยะสั้นอาจจะมีบ้างจากภาวะน้ำท่วมนะคะก็เนื่องจากการปิดธนาคารไปแต่จากการสอบถามทางด้านผู้บริหารเองแล้วการประเมินของ K-Bank เนี่ยมองว่าตัว NPL ที่จะเกิดขึ้นจากภาวะน้ำท่วมเนี่ยอยู่ในปริมาณที่ค่อนข้างน้อยนะคะ คิดเป็นประมาณ 0.5% ของ NPL ต่อสินเชื่อรวมนะคะซึ่งตรงนี้ก็ทำให้ความกังวลตรงในส่วนของผลกระทบเนี่ยอาจจะดูไม่มากนักนะคะประกอบกับฐานะอันแข็งแกร่งของ K-Bank เองเนี่ยเราทำให้เรามองว่าก็น่าจะมีความแข็งแกร่งพอที่จะรองรับ กับความผันผวนของภาพรวมทางเศรษฐกิจนะคะต่อไปได้นะคะแล้วก็ในส่วนของ Base Case เองเราก็ยังเชื่อมั่นว่าตัวสินเชื่อของ K-Bank เนี่ยน่าจะเติบโตได้ในระดับ 9-11% นะคะแล้วในขณะที่ถ้าเรามองในแง่ของ worst case นะคะ สินเชื่อก็น่าจะยังเติบโตได้ในระดับ 7-9% เพราะฉะนั้นเรายังมองการเติบโตน่าจะยังคงมีต่อเนื่องอยู่นะคะบนราคาพื้นฐานที่175 บาทเนี่ยเราแนะนำให้ทยอยซื้อนะคะเป็นหุ้นพื้นฐานดีอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะคะทั้งหมดนี้ก็เป็นภาพรวมของตลาดแล้วก็หุ้นที่เราทางฟิลิปเนี่ยแนะนำเข้ามาให้ท่านนักลงทุนพิจารณาในการซื้อเก็งกำไรแล้วก็ทยอยสะสมนะคะก็ขอให้ท่านนักลงทุนเนี่ยเก็งกำไรบนความระมัดระวังในช่วงนี้ที่ตลาดมีความผันผวนอยู่ค่อนข้างมากนะคะและมีความสุขกับการลงทุนค่ะสวัสดีค่ะ